ขอสวัสดีนะครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องที่ดินสาธารณประโยชน์กันบ้างดีกว่า มีแต่เรื่องสปก.นะครับ ตอนนี้ปรับเปลี่ยนบ้างนะก็จะฝากไปถึงคนที่ใช้อำนาจหน้าที่ทางราชการโดยมิชอบ กลั่นแกล้งพี่น้องประชาชนชาวบ้านชาวเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ใหญ่บ้าน อบต.เทศบาลนะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าสิ่งไหนที่มันไม่ถูกมันไม่ควรก็อย่าไปทำเลยนะครับนะเรามาดูที่สาธารณประโยชน์กันบ้าง แล้วมันเกี่ยวอะไรกันใช่ไหมครับ เกี่ยวอะไรกันกับอบต.บริหารท้องถิ่นหรือเทศบาล เกี่ยวอะไรกับชาวบ้านชาวเมือง คือที่สาธารณประโยชน์นะครับ เมื่อมีการบุกรุกเข้าไป อันนี้ประเด็นที่ 1 เมื่อมีชาวบ้านชาวเมืองบุกรุกเข้าไปนะครับ แล้วก็มีการแจ้งมายังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือทางอบต.หรือเทศบาลนะครับ สิ่งที่อบต.สามารถทำได้เลยนะครับ ก็คือจะต้องมีการดำเนินการก็คือ1แหละลงไปตรวจสอบก่อนนะขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ไปชวนกันไปนะเอาแบบบ้านๆเลยนะครับ ชวนกันไปกับผู้ใหญ่บ้านนะลงไปตรวจสอบดูซิว่ามีคนมาร้องเรียนที่ดินแปลงนี้ มันเป็นยังไง มันไปลุกล้ำที่สาธารณประโยชน์บริเวณไหนนะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับ และในขณะที่ลงพื้นที่ไปแล้ว ก็ต้องแจ้งไปยังนายอำเภอด้วยนะครับ แจ้งเข้าไปยังปลัดอำเภอนะครับ ว่าได้มีการรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับที่ดินว่ามีการบุกรุกที่สาธารณะนะครับ ภายใน 30 วัน นับตั้งแต่ได้รับเรื่องการร้องเรียนจากชาวบ้านชาวเมือง ถ้าทำแบบนี้ท่านก็จะไม่มีความผิดแล้วครับนะอบต.ก็จะไม่มีความผิดละ เพราะว่าเราได้แจ้งให้ผู้ใหญ่รับรู้รับทราบแล้วนะครับ ก็คือนายอำเภอ แต่สิทธิเด็ดขาดนะครับ ก็วนลูปนะครับ ก็คือกลับมายังอบต.เหมือนเดิม อย่างอบต.ก็สามารถขับไล่นะครับ กันเขตออกนะครับ ฟ้องขับไล่และสามารถใช้งบประมาณของท้องถิ่นได้เลย ก็คือของอบต.ได้เลย นะครับแต่เราจะต้องแจ้งไปยังนายอำเภอ ให้รับรู้รับทราบเผื่อเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อย นะครับเราก็มีการแจ้งแล้ว แล้วนายอำเภอก็จะมีคำสั่งมายังปลัดปลัดก็สั่งเราอีกทีหนึ่ง นะครับมายังกำนันผู้ใหญ่บ้านมายังอบต.ท้องถิ่นบริหารท้องถิ่น นะครับ หรือเทศบาลอย่างเงี้ย นะอันนี้ก็จะเป็นการ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน นะถ้าเดือดร้อนจะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ลองคิดกลับกันนะ ถ้าทำให้ตัวเองเดือดร้อนคือเมื่อมีชาวบ้านชาวเมืองมาแจ้งนะว่ามีการบุกรุกที่สาธารณประโยชน์แล้วคุณรู้คุณเห็นกับเขาเขาเป็นนายทุนมีเงินถัง เงินหมื่นเงินล้านเนี่ย ไม่กล้าไปแตะต้องเขา ไม่กล้าทำหนังสือแจ้งแม้กระทั่งนายอำเภอ ไม่กล้าลงไปดูพื้นที่ นะครับโจรชาวบ้านชาวเมืองไปร้องที่นายอำเภอเองด้วยตัวเอง ลามไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัด อันเนี้ยท่านมีความผิด157ครับ ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เห็นไหมครับมันต่างกันนะระหว่างรับเรื่องมาแจ้งไปกับรับเรื่องมาเพิกเฉยต่างกันนะครับ ตอนนี้ก็ ถูกดำเนินคดีไปหลายที่นะผมจึงนำเรื่องพวกนี้ออกมาเตือน นะครับมาทำคลิปเตือนในส่วนของอบต.ก็ดีหรือผู้ใหญ่บ้านก็ดีที่ได้รับเรื่องแจ้ง เรื่องราวต่างๆในหมู่บ้านตัวเองในชุมชนตัวเอง แล้วไม่ยอมดำเนินการอะไรเลยเนี่ย ระวัง157นะครับ นะ งานนี้ไม่จบง่ายนะครับเป็นคดีอาญาด้วยนะ ไม่ใช่คดีแพ่งนะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเห็นก็ทำตามกฎระเบียบทีนี้เรามาดูในส่วนของ ที่ดินของชาวบ้านชาวเมือง แต่ ทางอบต.เองหรือเทศบาลเอง นะครับ ได้เทคอนกรีต หรือได้สร้างถนนหนทาง ขุด คลอง เข้าไปในโฉนด ที่ดินของชาวบ้านชาวเมือง นะครับ โฉนดนี้ ต้องเป็นโฉนดนส.4 ครุฑสีแดง นะครับไม่ใช่โฉนดเพื่อการเกษตรนะที่ผมพูดในวันนี้คลิปนี้ เมื่อมีการขุดเข้าไปแบบนี้ ถ้าเจ้าของโฉนด ยินยอม คำว่ายินยอมคือจะเอ่ยด้วยวาจาแล้วมีคนรับรู้รับทราบ นะครับหรือบันทึกพยานหลักฐานต่างๆนะครับหรือยกให้ เป็นที่สาธารณะ บริเวณนั้นเพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันน่ะ ท่านชาวบ้านจะมาเรียกร้องอะไรในอนาคตไม่ได้ ถ้าที่ตกเป็นของที่สาธารณะแล้วไซ ไม่สามารถกลับคืนมาเป็นของเอกชนได้ครับก็จะต้องตกเป็นของ สาธารณะ นะครับพลเมืองใช้ร่วมกัน นะครับแต่ถนนหนทางก็เหมือนกันนะแต่ ถ้าเราไม่ได้เซ็นยินยอมเราไม่ได้อนุมัติ นะครับเราไม่รู้ไม่เห็นเลย นะใช้เวลา1 เดือนในการขุดเราอาจจะไปเมืองนอก ไปเยี่ยมญาติหรือถือโอกาสที่เราไปทำงานที่กรุงเทพ นะเป็นเวลา เดือน2 เดือนหรือ1 ปีอย่างเงี้ย นะครับแล้วมาขุดเนี่ยลุกล้ำเข้าไปในเขตที่ดินของเรา โดยเราไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยอันนี้เราสามารถแจ้ง ดำเนินคดี นะครับกับ ส่วนงานของอบต.ได้เลย นะครับ สามารถแจ้งได้นะครับโดยแจ้งไปยังไหนครับ เราอาจจะแจ้งไปที่นายอำเภอหรือไปร้องเรียนที่ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ครับ นะเพราะเราไม่ได้ยินยอมยกให้ไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรเลย ถือวิสาสะเข้ามาทำ นะครับแต่ถ้าเป็นถนนหนทางเป็นคอนกรีตเนี่ย แน่นอนครับ ก่อนที่เขาจะทำเนี่ยเขาจะต้องสำรวจ นะครับจะต้อง ลงความเห็นมีการทำประชาพิจารณ์ในหมู่บ้าน นะจะต้องทำนะครับ ครบหรือยังจึงจะไปทำเนี่ยแล้วก็เจ้าของที่ดินเขาอยู่หรือเปล่าในขณะที่ คุณได้นำ อำนวยความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยจริงครับมันเป็นที่สาธารณะใช้ประโยชน์ร่วมกันก็ดีแต่พี่น้องบางคนที่มีโฉนด ที่ดินอาจจะมีน้อยอยู่แล้วเป็นยาวๆแหลมๆไปอ่ะ ก็ดันไปเทคอนกรีต เสริมใยเหล็กเนี่ยหรือยางบักตอยเนี่ย <laughs> ลึกเข้าไป เป็นเมตร2 เมตรนะครับแล้วมีความยาวไปเนี่ยที่ดินเขาก็หดหายไป นะครับตรงนี้จะต้องมีการดำเนินการนะครับจะต้องมีการแจ้ง นะครับ แต่ประเด็นถ้ามันเป็นของ ส่วนรวมเมื่อไหร่ ส่วนใหญ่เลยจะเอาคืนลำบากมากครับเพราะฉะนั้น การที่จะสู้กับรัฐค่อนข้างที่จะลำบากแต่ถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้ครับถ้าเรา ไม่รู้ไม่เห็นเราไม่มีหลักฐานเลยและเราไม่ได้ทิ้งไปนาน แค่ประมาณ6 เดือนหรือ1 ปีนะครับถ้าเป็นโฉนด ถ้าจะมาครอบครองปรปักษ์ตามมาตรา1382มันอยู่ได้ถึง10 ปีเลยนะครับ นะ ไม่มีใครไปเซ็นยินยอมไม่มีใครว่าจะยกให้เป็นทางสาธารณะน่ะคุณทำลุกล้ำเข้ามาเนี่ยสุดท้ายนะครับ คุณจะต้องรับผิดชอบอาจจะไม่ต้องทุบแต่อาจจะได้ค่าลอนสิทธิ์ จะต้องมีการจ่าย เจรจาไกล่เกลี่ยกันค่ารอนสิทธิ์ว่าที่ดินที่หายไปน่ะคุณจะเอายังไง นะคือไม่ต้องทุบหรอกนะครับผมแนะนำให้ ขอร้องเรียนหรือฟ้องร้องเป็นการจ่ายค่าเสียหาย ถ้าไปร้องเรียนให้ทุบเนี่ยมันก็คงจะลำบากนะครับ นะถ้าเกิดขึ้นแล้วก็คงจะต้องเป็น ค่ารอนสิทธิ์หรือค่าเสียหายในที่ดิน นะครับอันนี้ก็คือ สิทธิ์ของพี่น้องประชาชนที่สามารถทำได้ นะครับยื่นเรื่องขอเงินชดเชยเลย อย่าไปทุบนะครับเสียดายไหนๆเขาก็สร้างไปแล้วเพราะถ้าทุบขึ้นมาก็ต้องใช้งบประมาณของตำบลนั้นๆนะ ก็ บางคนก็บอกเออมันเป็นที่ดินของฉันฉันไม่เอาเงิน คือ มันสร้างไปแล้วอะครับ คือในเชิงของผมนะถ้าทุบมันก็เสียดาย เอาเป็นเงินเอาค่ารอนสิทธิ์ไปซะ นะครับแต่ถ้าจะไปร้องเรียนให้มีการทุบเนี่ยก็ต้องมีการขึ้นลงขึ้นศาลมีการฟ้องร้อง นะแบบหนักหน่วง สืบพยานหลักฐานอะไรให้ชัดเจนนะครับมีการจ้างทนายเสียเงินเสียทองอีกเยอะแยะมากมาย นะครับ แทนที่จะได้เงิน มาใช้ในค่ารอนสิทธิ์หรือค่าชดเชยในที่ดินกลับกลายต้องจ้างทนายเสียเงินเสียทองเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นเพียงแค่เบสิกพื้นๆนะครับไม่ได้ลงลึกอะไรเลย นะครับก็มาอธิบายให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักและเข้าใจ นะครับว่าที่ดินสาธารณประโยชน์ นะพลเมืองอย่าไปบุกรุก แล้วก็ที่ดินของเอกชนก็คือของชาวบ้านชาวเมืองเนี่ย อบต.หรือเทศบาลก็อย่าไปก้าวก่ายอย่าไปบุกรุกแค่นี้เราก็อยู่กันแบบ happy ending แล้วครับ สวัสดีครับ